นะไป 6-2 6-0 แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาครับที่ดินเวลส์เอาชนะมาเรียซัคคารี 6-4 6-1 วันนี้ เก็บเซตแรกจากโอซากะไป 6-4 แล้วนะครับ เซตที่ 2 ได้กำไรถึง 2 เกมเซิร์ฟ ก็น่าจะมีเรื่องของดวงเล็กๆเหมือนกันนะครับ
30-15. Miss Osaka
คอยกระตุ้นตัวเองตลอดครับ
line.
เอสที่ 3 ของซิออนเทค
Challenges the replay.
ขอดูได้นะครับ แม้ว่าจะไม่มี challenge ก็ตาม แต่ว่าขอดูภาพ ใน Electronic Line Call ได้นะครับ จะมีภาพช้าลงเส้นเต็มๆครับ เอสที่ 3 ของซิออนเทค 10 เท่า ถ้าได้เบรกเกมเสิร์ฟของเซียเทคขึ้นมาสักเกมหนึ่งนี่ยังพอมีลุ้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยต้องได้เห็น break point ในเกมเสิร์ฟของเซียเทคก่อน